การเลี้ยงปลากระพงขาวในกระชังบริเวณริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง กับแหล่งกำเนิดมลพิษผู้เลี้ยงปลากระพงขาวในบริเวณริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงมีสมาชิกจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบราย มีจำนวนกระชังที่เลี้ยงปลา สามพัน กระชังทำรายได้ ให้จังหวัดถึงปีละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านบาท เมื่อต้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การเลี้ยงปลาในกระชังที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงได้รับผลกระทบ จากมลพิษ จากชุมชนโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งปล่อยน้ำเสียสารเคมีลงสู่แม่น้ำ ทำให้เกิดผลกระทบ ต่อการเลี้ยงปลาในกระชังในบริเวณริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงโดยเฉพาะบริเวณปากอ่าว ทำให้ปลา ที่เลี้ยงตายเป็นจำนวนมาก เนื่องจากขาดออกซิเจน ในแม่น้ำ มีมูลค่าถึง ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาท สาเหตุที่ทำให้ปลาขาดออกซิเจนนั้นเกิดจาก มลพิษ ที่ปล่อย มา จาก แหล่งชุมชน จากโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งไม่ได้บำบัดน้ำก่อน ปล่อยลงแม่น้ำบางปะกง ทำให้มีผลกระทบ ดังกล่าว ปิด